วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับกลับมากับเรื่องราวนะที่นำมาฝากนะครับนะในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของสิ่ง วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะครับอยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังนะไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับได้ เปิดเผยนะถึงผลวิจัยว่าการออกกำลังกายแต่พอดีครับ ต้านโรคภูมิแพ้ได้จริงนะจริงนะประมาณไหนและนะมีวิธีการมีเคล็ดลับเคล็ดไม่ลับอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันนะครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับเรื่องราวจากโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่า NT เนี่ยนะจับมือกับเมืองพัทยาครับพัฒนา 5G พัทยา Smart City นำ 5G ยกระดับการบริหารจัดการเมืองและส่งเสริมความน่าอยู่ของเมืองพัทยานะครับอย่างที่บอกครับเจนว่านะถ้าคุณผู้ฟังเป็นแฟนรายการวิทย์ดีเด็ดก็เห็นว่ามีหลากหลายจังหวัดหลากหลายเมืองนะครับหลากหลายตำบลหลากหลายหมู่บ้านนะที่เริ่มให้ความสำคัญในเรื่องราวของการพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนา Smart City เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเมืองพัทยาก็นะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ให้ความสำคัญในเรื่องราวของการ พัฒนานะความเป็น Smart City นะ 5G พัทยา Smart City นะใช้ระบบ 5G ในการนะยกระดับบริหารจัดการเมืองเลยทีเดียวนะส่งเสริมความน่าอยู่อีกด้วยนะเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับนะคุณผู้ฟังนะมีใครได้ใช้หูฟังกันหรือไม่นะหูฟังมีสายไร้สายไวเลสอะไรว่าไปแต่ว่ามีหูฟังที่สามารถตัดเสียงรบกวน AI นะด้วยการมองแล้วกดปุ่มช่วยให้ได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นเอ๊ะเขาจะทำอย่างไรมีเคล็ดลับไม่ลับอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีมันทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมั่นครับช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับได้บอกถึงผลวิจัยนะว่าการออกกำลังกายแต่พอดีเนี่ยนะครับต้านโรคภูมิแพ้ได้จริงนะมาฟังกันตรงนี้นะครับปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคภูมิแพ้เพิ่มมากขึ้น 3-4 เท่าหากเทียบกับ 10 ปีที่ผ่านมาโดยข้อมูลสถิติของสมาคมโรคภูมิแพ้และอิมมูโนวิทยาแห่งประเทศไทยพบว่าเด็กไทยเป็นโรคภูมิแพ้สูงถึง38%และผู้ใหญ่เป็นโรคภูมิแพ้ประมาณ20%โดยสาเหตุส่วนใหญ่ครับมาจากกรรมพันธุ์มลภาวะสูบบุหรี่และขาดการออกกำลังกายนะครับสภาพแวดล้อมภายในที่พักอาศัยอย่างเช่นเลี้ยงสัตว์ปูพรมเครื่องปรับอากาศนะซึ่งเป็นแหล่งสะสมฝุ่นละอองและไรฝุ่นชั้นดีครับเรื่องราวของการออกกำลังกายเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยบรรเทาและลดอาการภูมิแพ้อย่างได้ผลแล้วก็ยั่งยืนครับซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุชาดาเสาเวียงครับผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลครับได้กล่าวถึงงานวิจัยด้านวิทย์กีฬาที่แบ่งกลุ่มตัวอย่างออกเป็น3กลุ่มเพื่อดูการทดลองใน8สัปดาห์โดยกำหนดให้กลุ่มที่1ครับออกกำลังกายอย่างเหมาะสมและสม่ำเสมอเพียงอย่างเดียวเลยนะครับกลุ่มที่2ไม่ออกกำลังกายเลยนะไม่ออกกำลังกายเลยนะฮะกลุ่มที่3ออกกำลังกายพร้อมรับประทานวิตามินซีนะน่าสนใจนะสำหรับกลุ่มที่3นะฮะ ผลการทดลองพบว่ากลุ่มที่1และกลุ่มที่3ได้ผลดีเท่ากันเลยนะครับจึง ได้นำมาสู่บทสรุปให้เห็นถึงผลดีของการออกกำลังกายครับซึ่งจะเกิดขึ้น จนกลายเป็นนิสัยเมื่อทำติดต่อกันได้อย่างน้อย2สัปดาห์ขึ้นไปครับ นอกจากนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุชาดาเสาเวียงได้มอบสูตรการออกกำลังกายเพื่อการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายโดยวัดจากอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดขณะออกกำลังกายใช้สูตร220ลบด้วยอายุอย่างยกตัวอย่างครับถ้าคุณผู้ฟังมีอายุ20 ปีสมมุตินะ20 ปีก็ใช้220แล้วหักลบด้วย20นะได้ออกมาคือ200 200นี่ถือเป็นความหนักสูงสุดนะก็คือหนัก 100% เลยโดยความหนักที่เหมาะสมเพื่อการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายจะอยู่ที่ความหนัก 60-80% หรือขณะออกกำลังกายเนี่ยมีอาการหอบเล็กน้อยและยังพูดเป็นประโยชน์นะพูดเป็นประโยคถามตอบได้นะอย่างไรก็ตามการออกกำลังกายหนักเกินไปจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับเนื่องจากภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้นมากจนเกินไปขณะออกกำลังกายพอหยุดพักภูมิคุ้มกันจะตกลงเป็นระยะเวลาประมาณ 3-72 ชั่วโมงนะหรือนานกว่านั้นนะอาจทำให้เป็นหวัดติดเชื้อได้ง่ายไม่น่าเชื่อนะใครว่าออกกำลังกาย หนักๆไปเลยยิ่งได้ผลดีกลับได้ผลเสียนะคุณผู้ฟังนะครับดังนั้นการออกกำลังกายที่เหมาะสมและได้ผลต่อการสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายอย่างต่อเนื่องนะครับตามที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุชาดาเสาเวียงแนะนำก็คือการออกกำลังกายประเภทแอโรบิกนะเต้นแอโรบิกนะหน้าห้างสรรพสินค้านะครับซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็แล้วแต่นะที่ความหนักปานกลาง 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์นานครั้งละ 30-60 นาทีนะอย่างเช่นนะวิ่งว่ายพายปั่นเงี้ยนะครับซึ่งหากทำได้อย่างต่อเนื่องนอกจากจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วยังช่วยทำให้น้ำหนักส่วนเกินลดลงได้อีกด้วยนะครับในกรณีที่มีอาการภูมิแพ้เกิดขึ้นระหว่างออกกำลังกายมีอาการปากบวมเจอคลื่นไส้หลอดลมตีบตลอดจนความดันโลหิตต่ำลงนะอื่นๆนะก็ควรหยุดพักแล้วก็พ่นยานะครับหรือรับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นก่อนหากเกิดอาการรุนแรงโดยไม่มียาครับก็ควรช่วยเหลือนะโดยการให้ผู้มีอาการดังกล่าวหยุดออกกำลังกายนะครับแล้วก็นอนพักโดยยกขาสูงเพื่อให้เลือดหล่อเลี้ยงสมองแล้วก็ป้องกันอาการหัวใจล้มเหลวก่อนเรียกรถพยาบาลส่งถึงมือแพทย์ครับนอกจากนี้การออกกำลังกายที่เหมาะสมและเพียงพอจะช่วยทำให้ร่างกายลดความไวต่อสารฮิสตามีนนะครับซึ่งทำให้ความไวต่อสิ่งกระตุ้นโรคภูมิแพ้ลดลงทำให้อาการภูมิแพ้บรรเทาลงนั่นเองแหละนะแม้แต่ผู้ที่มีอาการภูมิแพ้ตั้งแต่กำเนิดหากรับประทานยาเพื่อควบคุมอาการอย่างเคร่งครัดและออกกำลังกายอย่างเหมาะสมและต่อเนื่องนะครับจะทำให้มีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมสู้โรคเนื่องจากมีภูมิคุ้มกันร่างกายสูงขึ้นและจะทำให้สามารถพัฒนาสมรรถภาพสู่การเป็นนักกีฬามืออาชีพเช่นเดียวกับคนทั่วไปได้ต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับขอขอบคุณข้อมูลนะข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับนี่คือนะเรื่องราวของการออกกำลังกายนะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะเป็นเรื่องที่นะครับขาดไม่ได้เป็นส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับแม้ว่าบางคนอาจจะอ้างว่าไม่มีเวลาในการออกกำลังกายแต่อย่างน้อยนะลองขยับแข้งขยับขาดูบ้างนะครับนะบางทีทำงานกันนะทำงานกันหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะหรือทำงานหลังขดหลังแขนเงี้ยเราลองขยับซะหน่อยเนาะนะเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยนะอย่างที่นะอาจจะเคยได้ยินกันไหมล่ะครับว่าแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายแล้วแต่ถ้าอย่างจริงๆจังๆก็ควรที่จะไปออกกำลังกายกันแบบจริงๆจังๆเลยนะจะเดินจะวิ่งจะเต้นแอโรบิกหน้าห้างอะไรก็แล้วแต่เลยนะฮะนะอะไรที่ถนัดนะครับออกกำลังกายแบบไหนถนัดก็ทำไปได้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผลวิจัยได้บอกไว้ตรงนี้ว่าออกกำลังกายแต่พอดีก็คือทำอะไรโดยนะทำอะไรที่พอดีพอดีนะครับเราไม่ทำมากไปไม่ทำน้อยเกินไปนะก็จะได้ผลดีนะอย่างการออกกำลังกายถ้าทำอย่างพอดีนะครับแล้วก็จะมีการเสริม บ้างอะไรบ้างเนี่ยอย่างเสริมการรับประทานวิตามินซีอย่างเงี้ยนะครับหรือว่านะ อาจจะถ้าเกิดกรณีที่มีอาการโรคประจำตัวโรคภูมิแพ้นะก็ นะครับรับประทานยาตามปกติแล้วก็ออกกำลังกายนะอย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับนะก็จะทำให้นะส่งผลให้กระตุ้นภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นก็เห็นว่า นักกีฬานะครับบางท่านเนี่ยนะสมัยก่อนก็อาจจะมีอาการหอบหืดมีโรคภูมิแพ้อะไรแบบนี้แต่ว่าพอได้การออกกำลังกายแล้วก็ใช้กีฬาเข้าช่วยเนี่ยนะบางคนนะมีภูมิคุ้มกันที่นะบางคนนะครับดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะครับนะถ้าตามข่าวก็จะเห็นว่ามีบางส่วนบางกลุ่มเนี่ยนะจาก ผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะแล้วใช้เครื่องมือก็คือการออกกำลังกายแล้วก็การเล่นกีฬาเข้าช่วยเนี่ยนะได้ผลดีนะเป็นบางท่านเลยนะครับได้ผลดีนะจนทำให้ภูมิคุ้มกันนะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็เรียกว่าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกครับว่า ออกกำลังกายนะแต่พอดีนะครับไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่หนักหักโหมจนเกินไปนะก็จะทำให้เสริมภูมิคุ้มกันที่ดีเลยทีเดียวนะครับนะแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็นะอย่างน้อยๆนะครับทำงานนะเหนื่อยๆจากการทำงานก็ลองขยับ แข้งขยับขานะเดินไปมาบ้างอะไรบ้างนะอย่างน้อยแค่ขยับก็เท่ากับอะไรครับเท่ากับออกกำลังกายแล้วแต่จะดีกว่านั้นก็คือไปออกกำลังกายอย่างจริงๆจังๆนะโดยพอดีโดยแต่พอดีนะครับนะก็จะทำให้เสริมภูมิคุ้มกันได้นะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับนะได้เปิดเผยผลวิจัยนะว่าการออกกำลังกายแต่พอดีเนี่ยนะได้ต้านโรคภูมิแพ้ได้จริงเลยทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยเรื่องราวจากโทรคมนาคมแห่งชาติครับได้จับมือกับเมืองพัทยาครับพัฒนา 5G พัทยาสมาร์ทซิตี้นำ 5G ยกระดับการบริหารจัดการเมืองและส่งเสริมความน่าอยู่ของเมืองพัทยาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมั่นครับก่อนที่จะเข้าสู่วิทย์ทั่วไทยครับใครที่นะคุณผู้ฟังท่านไหนที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง RMUTP Live แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live นะแล้วก็พิมพ์เข้ามาปุ๊บก็สามารถที่จะ inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับ ผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้นะคลิปเสียงวิทย์ดีเด็ดตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟัง สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลยสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญนะมากกว่านั้นเลยคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ฟังฝากกันไว้ทุกตอนเลยนะครับนี่คือเรื่องราววิทย์ทั่วไทยเรื่องราวจากโทรคมนาคมแห่งชาตินะจับมือกับเมืองพัทยาพัฒนา 5G พัทยาสมาร์ทซิตี้นำ 5G ยกระดับการบริหารจัดการเมืองและส่งเสริมความน่าอยู่ของเมืองพัทยาครับเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมาครับก็คือเมื่อวานซืนนี้เองนะครับนายประเมศงามพิเชษครับนายกเมืองพัทยาและพันเอกสรรพชัย อุหุวนันท์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ครับร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการพัฒนาเทคโนโลยี 5G พัทยาสมาร์ทซิตี้ระหว่างเมืองพัทยากับ NT นะโดยมีนายเสกสรรมิตรเกษมรองกรรมการผู้จัดการใหญ่แล้วก็นายศิวัฒน์บุญเกิดรองปลัดเมืองพัทยาร่วมลงนามเป็นสักขีพยานพร้อมกันนี้มีนายภูมิพิพัฒน์นะครับกมลนาถนะนายภูมิพิพัฒน์กมลนาถเลขานุการนายกเมืองพัทยาและนายณัฐพลธีระวุฒิวรเวชครับผู้อำนวยการสำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณพร้อมคณะผู้บริหาร NT และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุม 132 ศาลาว่าการเมืองพัทยาเพื่อขับเคลื่อนและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเครือข่าย 5G ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI แล้วก็ IoT นะ Internet of Things นะให้เกิดประโยชน์ในการบริหารจัดการเมืองโดยติดตั้งระบบเสาอัจฉริยะนะครับในพื้นที่ของเมืองพัทยาซึ่งจะช่วยเพิ่มการเข้าถึงและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในเมืองตลอดจนนักท่องเที่ยวให้ดียิ่งขึ้นครับซึ่งตรงนี้นายประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาบอกว่าเมืองพัทยามีแผนยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาเมืองพัทยาให้เป็นเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City และด้วยเสน่ห์ของเมืองพัทยาครับที่สามารถดึงดูดและตอบสนองนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยกิจกรรมที่หลากหลายเป็นเมืองสำหรับการมาพักผ่อนตลอดจนเป็นสถานที่สำหรับการจัดงานประชุมสัมมนางานประชุมทางวิชาการงานแสดงสินค้าและนิทรรศการโดยความร่วมมือระหว่างเมืองพัทยากับ NT ในครั้งนี้ได้ร่วมกันขับเคลื่อนและใช้ประโยชน์ร่วมกันในโครงการพัฒนาเทคโนโลยี 5G พัทยาสมาร์ทซิตี้ภายใต้เครือข่าย 5G ที่จะทำให้เมืองพัทยาสามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเสาอัจฉริยะและระบบงานต่างๆของเมืองพัทยาเข้าด้วยกันเพื่อเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเมืองพัทยาจึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้ร่วมมือกับ NT นำเทคโนโลยีอัจฉริยะ 5G และนวัตกรรมใหม่ๆมาเพื่ออำนวยความสะดวกใน ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนะที่เป็นประโยชน์กับประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถให้บริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่ได้อย่างรวดเร็วแม่นยำและทั่วถึงช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทำให้เป็นเมืองน่าอยู่และน่าท่องเที่ยวยิ่งขึ้นประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถมาใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยสะดวกสบายท่องเที่ยวได้ทุกฤดูกาลเลยครับทางด้านพันเอกสรรพชัยหุวนันท์ครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT เนี่ย กล่าวถึงการออกแบบ 5G Solution สำหรับโครงการ 5G พัทยา Smart City นะบอกว่า NT เนี่ยมุ่งมั่นที่จะตอบโจทย์ระบบการบริหารจัดการเมืองและส่งเสริมความน่าอยู่ของเมืองพัทยาซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติและระดับโลกด้วยโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลด้วยเครือข่าย 5G และแพลตฟอร์มข้อมูลเมืองอัจฉริยะรวมถึงนวัตกรรมบริการอัจฉริยะอื่นๆโดย NT ครับติดตั้งระบบเสาอัจฉริยะนะ Smart Pole เนี่ยนะในพื้นที่ของเมืองพัทยาจำนวน 90 ต้นนะครับพร้อมระบบ Intelligent Operation Center หรือ IOC หรือศูนย์ปฏิบัติการ อัจฉริยะนะครับนะศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะนะแล้วก็ Remote Station ครับที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะซึ่งเป็นระบบที่สามารถบริหารจัดการข้อมูลส่วนกลางทั้งการเก็บข้อมูลต่างๆของเมืองและก็การดำเนินงานในการแจ้งเตือนหรือแจ้งเหตุฉุกเฉินต่างๆได้ในทันที สามารถแสดงจุดพิกัดร้องเรียนของเสา Smart Pole โดยจะเป็นการแจ้งเตือนเหตุ ฉุกเฉินนะเพื่อให้ผู้บริหารจัดการเมืองได้มีศูนย์บัญชาการที่มีข้อมูลข่าวสารแม่นยำสะดวกในการรวบรวมข้อมูลและง่ายต่อการตัดสินใจสามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเสาอัจฉริยะและเพิ่มศักยภาพในการบริการระบบสื่อสารโทรคมนาคมและบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเมืองพัทยาให้มีศักยภาพรองรับการใช้งานเทคโนโลยีสื่อสารแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างเช่นการจัดระเบียบการขนส่งและการจราจรข้อมูลรถโดยสารสาธารณะพื้นที่สาธารณะที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและระบบไฟทางอัตโนมัตินะครับ รายงานสภาพอากาศนะระบบตรวจจับความร้อนสำหรับระบบเทคโนโลยีสื่อสารที่ NT จะนำไปติดตั้งและให้บริการประกอบด้วยระบบ IoT นะ Internet of Things นะอย่างเช่นนะครับอุปกรณ์ตรวจวัดสภาพอากาศ Wi-Fi Point SOS Emergency นะ Public Announcement นะ Smart Lighting นะและกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV แล้วก็อื่นๆนะครับเพื่อเป็นเครื่องมือนะให้สามารถให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถเก็บข้อมูลบุคคลป้ายทะเบียนรถยนต์ส่งข้อมูลมา จัดเก็บยัง Local Data Center เพื่อให้เมืองพัทยานำข้อมูลมาใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและส่งเสริมการใช้งานให้เกิดความยั่งยืนต่อไปนะเห็นว่านะเป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะกับเรื่องราวของนะครับการใช้ 5G พัทยา Smart City นะก็คือเรื่องราวของการนำ 5G มายกระดับการบริหารจัดการเมืองนะจัดการเมืองพัทยาแล้วก็ส่งเสริมความน่าอยู่ของเมืองพัทยาอีกด้วยนะก็เห็นว่านะครับเมืองไหนจังหวัดไหนนะครับตำบลใด หรือแม้กระทั่งสถานที่ใดที่มีการใช้เทคโนโลยีนะครับนำดิจิทัลนะนำระบบดิจิทัลระบบเทคโนโลยีระบบ AI เนี่ยมาพัฒนาเมืองนะก็เท่ากับว่า นะเราได้เดินนำหน้านะครับเมืองอื่นๆไปแล้วนะกี่ก้าวก็ไม่รู้แต่ได้เดินนำหน้าไปแล้วนะแล้วก็ เป็นการนะครับเป็นนิมิตหมายอันดีในการพัฒนาเมืองนะพัฒนาจังหวัดนะครับพัฒนา ชุมชนตำบลต่างๆนะครับนะให้เจริญนะครับทัดเทียมกับ หลายต่อหลายเมืองอื่นๆนะหรือว่าอาจจะทัดเทียมกันในระดับอาเซียนนะระดับเอเชียนะหรือแม้กระทั่งอาจจะระดับโลกเลยก็ไม่แน่นะครับนะด้วยการใช้เทคโนโลยีนะหรือว่า AI หรือว่าระบบดิจิทัลนะครับนะซึ่งหลายต่อหลายเมืองก็ให้ความสำคัญนะครับอย่างที่ได้บอกไปหลายต่อหลายตอนเลยทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยเรื่องราวจากโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ NT นะจับมือกับเมืองพัทยานะพัฒนา 5G พัทยาสมาร์ทซิตี้นำ 5G ยกระดับการบริหารจัดการเมืองและส่งเสริมความน่าอยู่ของเมืองพัทยาครับ ช่วงหน้าวิสถานโลกครับเรื่องราวของหูฟังครับหูฟังตัดเสียงรบกวน AI ด้วยการมองแล้วกดปุ่มนะช่วยให้นะได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นนะจะเป็นอย่างไรน่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิสถานโลกครับ ช่วงวิสถานโลก มาถึงช่วงนี้วิสถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ครับวิสถานโลกนะวันนี้เรื่องราวจากนักวิจัยครับจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันครับคิดค้นหูฟังที่ช่วยให้ได้ยินเสียงได้ชัดเจนขึ้นแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังครับเพียงแค่มองไปยังต้นทางของเสียงครั้งเดียวนะหูฟังก็จะตัดเสียงรบกวนได้ระบบ AI แหมนะใครๆแม่นอย่างจับวางเลยทีเดียวนะครับเคยไหมครับคุณผู้ฟังที่ต้องนั่งประชุมหรือคุยงานในร้านกาแฟที่มีทั้งเสียงดังจอแจจ๊อกแจ๊กนะของผู้คนในร้านนะครับแล้วก็เสียงเครื่องชงกาแฟหรือว่าเครื่องปั่น อีกสารพัดที่รบกวนสมาธิของคุณผู้ฟังเองออกไปจากคู่สนทนาครับและอาจทำให้ได้ยินเสียงของคู่สนทนาได้ไม่ชัดเจนนะครับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันในสหรัฐอเมริกานะฮะจึงคิดค้นเทคโนโลยีที่จะช่วยแก้ปัญหานี้โดยการคิดค้นหูฟัง AI ครับที่ช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้อย่างสมบูรณ์นักวิจัยพัฒนาหูฟังระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อปรับเปลี่ยนการได้ยินของผู้ที่สวมใส่ทำให้ได้ยินเสียงจากหูฟังได้อย่างชัดเจนแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังและมีผู้คนจำนวนมากกำลังพูดคุยกันอยู่นะครับระบบการได้ยินคำพูดแบบเป้าหมายหรือว่า THS เนี่ยนะที่พัฒนาโดยนักวิจัยมีความเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพนะหูฟังจะมีไมโครโฟน2ตัวอยู่บริเวณที่ครอบหูแต่ละข้างเมื่อผู้ใช้มองไปที่บุคคลที่ต้องการฟังจากนั้นกดปุ่มที่ด้านข้างของหูฟัง1ครั้งเป็นเวลา 3-5 วินาทีคลื่นเสียงจากเสียงของผู้พูดจะเข้าถึงไมโครโฟนทั้งสองข้างพร้อมกันโดยคลื่นเสียงจะถูกส่งไปยังคอมพิวเตอร์ on board นะซึ่งซอฟต์แวร์การเรียนรู้ของเครื่องจะเรียนรู้รูปแบบเสียงของผู้พูดจากนั้นเสียงของผู้พูดจะถูกแยกและส่งสัญญาณผ่านหูฟังและเสียงรบกวนภายนอกจะถูกกรองออกไปด้วยเลยนะออกไปด้วย AI เนี่ยนะสามารถประมวลผลเสียงของผู้พูดแล้วก็ลบเสียงที่ไม่ต้องการได้อย่างรวดเร็วเลยนะจากการทดสอบนักวิจัยพบว่าระบบที่คิดค้นขึ้นใช้เวลาจากต้นทางถึงปลายทางที่ 18.24 มิลลิวินาทีนะวินาทีว่าเล็กแล้วนี่ระดับมิลลิวินาทีเลยนะซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับการกระพริบตาจะอยู่ระหว่าง 300 ถึง 400 มิลลิวินาทีครับชี้ให้เห็นว่าช่วงเวลาตั้งแต่การมองบุคคลที่ต้องการจะฟังและได้ยินเสียงของบุคคลนั้นในหูฟังจะเกิดขึ้นได้แบบเรียลไทม์เลยทีเดียวครับจากการทดสอบการใช้งานกับผู้เข้าร่วม 21 รายซึ่งผู้เข้าร่วมได้ให้คะแนนการลดเสียงรบกวนที่หูฟังได้รับจากสภาพแวดล้อมทั้งในร่มและกลางแจ้งโดยเฉลี่ยแล้วผู้ทดสอบให้คะแนนความชัดเจนของเสียงผู้พูดสูงกว่าเสียงที่ไม่ได้รับการกรองถึง 2 เท่าเลยนะครับงานวิจัยนี้ต่อยอดจากงานวิจัยการได้ยินความหมายที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันทีมก่อนหน้าเคยทำเอาไว้นะครับซึ่งปัจจุบันระบบใหม่สามารถกรองผู้พูดเป้าหมายได้ครั้งละ1คนเท่านั้นและจะต้องไม่มีเสียงดังอื่นที่มาจากทิศทางเดียวกันกับผู้พูดที่เลือกแต่หากผู้สวมใส่หูฟังไม่พอใจกับคุณภาพเสียงก็ทำไมครับก็สามารถสุ่มตัวอย่างเสียงของผู้พูดใหม่เพื่อปรับปรุงความชัดเจนได้นะเดี๋ยวนี้นะหูฟังนะไปอีกระดับหนึ่งที่สามารถใช้ระบบ AI เนี่ยตัดเสียงรบกวนนะโดยการมองแล้วก็กดปุ่มแหมนะ ก็เรียกว่าอะไรนะก็เรียกว่าอย่างกับนะ รู้เลยทีเดียวนะครับว่ามองไปปุ๊บนะตัดเสียงทันทีเนี่ยใช้กดปุ่มนะเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวนี้นะเทคโนโลยีเรื่องพัฒนานะครับไปไหนถึงไหนนะคุณผู้ฟังก็ควรที่จะนะ ก้าวตามเทคโนโลยีนะอย่างรู้เท่าทันนะครับแล้วก็ใช้อย่างเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับนี่คือนะเรื่องราวของวิทยาโลกไม่แน่นะครับหูฟังนะตัดเสียงรบกวนด้วยระบบ AI เนี่ยนะเมืองไทยอาจจะมีใช้ในอนาคตข้างหน้าไม่แน่นะครับนะก็ติดตามกันต่อไปนะครับมาถึงช่วงนี้ท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทัน ก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วนะครับนะหรือว่ารายการอื่นๆก็แล้วแต่นะทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับเลือกหลากหลายรายการให้เลือกสรรเลยนะติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันได้บางรายการก็รับฟังกันได้อย่างเดียวอย่างวิทย์ดีเด็ดนี้นะครับในขณะนี้หรือว่านะครับบางรายการก็จะสามารถที่จะรับชมกันได้ด้วยนะครับนะเห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการเห็นนะครับภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับนะเป็นที่ดึงดูดใจดึงดูดตาของคุณผู้ฟังเลยทีเดียวนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้เลยทีเดียวนะครับไหนชื่นชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปเลยนะคลิกเข้าไปแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับและนะถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็อย่าลืมเลยนะก็มาที่ YouTube ของ RMUTP Live ครับก็มาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้รวมถึงรายการนี้วิดีเด็ดฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ทุกตอนเลยนะครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิดีเด็ดครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธแล้วประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด